Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
มาสุ่มกันครับ ตั๋วแรกหกใบ จากครั้งแรกที่ ยี่สิบสี่ ใบไม่ได้เลยนะ รอบนี้เอ้ยได้แล้วนี่ไง ชื่ออะไรนะ Shadow มั้ง นั่น แต่ว่าเก่งกับธาตุอะไรอะ Amazing Black and Zombie อ่ะสุ่มมาเลยครับเผื่อจะได้ตัวอื่นอีก อาหารแมวก็เก็บไว้ใช้ในการสุ่มอีเวนต์อื่นแล้วกัน เอ้ยนี่ <laughs> Shadow Cat ก็มา ได้ Shadow ด้วยแล้วก็ Shadow Cat ด้วยนะครับ โอเค ยิ้มออกแล้วสำหรับอีเวนต์นี้ อย่างน้อยๆก็มีตัวละครนะ จาก จากเรื่องนี้ จากการ์ตูนเรื่องนี้ตัวหนึ่งแล้ว ถ้ามีตั๋วแรกก็จะสุ่มอีก แต่ถ้าไม่มีตั๋วแรกก็ไม่สุ่มนะ อาหารกระป๋องไม่สุ่มดีกว่า ก็เหลืออีกสามตัวที่ไม่ได้นะครับ มีโซนิก มีเทล แล้วก็มีนักเกิล แต่ได้ Shadow มาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า Shadow นั้น มี skill อะไรบ้างนะ ซ้ำรัวๆ นึกว่าจะไม่ได้ตัวละครจากอีเวนต์ collab นี้ซะแล้วนะ แมวแหละ อันนี้น่าจะ Shadow Cat น่าจะอยู่พวกเดียวกับพวก Tail Cat แล้วก็ Sonic Cat อะไรพวกนี้มั้ง นี่ไง อ๋อ อยู่กับ Sonic Cat นะครับ หึอึดกับเมทัลใช่ไหม Dust of Metal โลหะ ขอดูหน่อย ถ้าเข้าใจไม่ผิดก็คืออึดกับโลหะใช่ปะ อยู่ไหนอะ โอ้โห อยู่ตัวเดียวเลย นี่ครับ อึดกับโลหะจริงด้วย อืม ช่วงนี้แมวที่อึดกับโลหะนี่โผล่มาบ่อยนะ หรือแบบมี skill กับโลหะ แสดงว่าเมื่อก่อนตัวที่สู้กับโลหะได้มีน้อยใช่ไหม อีกตัวหนึ่งครับ Shadow อยู่ไหนวะ นี่นี่ Black and Some damage มหาศาลเหรอ ธาตุดำแล้วก็ธาตุซอมบี้ครับ อัพไว้ก่อน อัพเป็นร่างสองไว้ก่อน มีกี่ร่าง มีสองร่างมั้ง พวกนี้น่าจะมีแค่สองร่าง นี่ ได้ Shadow มา เห็นไหม เฮ้ย จัดการซอมบี้ได้ด้วย ไม่ติดพิษ โอ้โห สุดยอดเลย โอเค ไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะเอาไว้ใช้ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าสุ่มได้อีกก็จะเอามาโพสต์อีกแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย